ของกัน
ครับตอนนี้กวางนะครับ
เราจะปล่อยชนครับ
ตอนนี้กำลังจะปล่อยโชว์นะครับ
ก็กับสวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ
นี่ครับ
เรากำลังจะมาชนแมงคามกันนะครับ แมงคามนะครับ
นี้นะครับ
ตอนนี้จะเป็นไอ้ดำกับไอ้แดงนะครับ ไอ้ดำจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ไอ้แดงอยู่ด้านขวานะครับ ตอนนี้เขากำลังล่อมันอยู่ครับ ล่อมันแล้วครับ3 2 1เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ไอ้ดำยกครับ ยกครับ ยกไอ้แดง ยกไอ้แดง ไอ้ดำยกไอ้แดงโอ้โหใช้เขี้ยวเขี้ยวเขี้ยวไป ไอ้ดำยกไอ้แดง ไอ้แดงดัน ไอ้ดำดันลงมา โอ้โหไอ้แดงไม่ยอมแดงไม่ยอม ดันลงไป โอ้จับทุ่มเลยบัดเทือนี่เอ้ย เอาละเอาละปั๊มกันอยู่ครับปั๊มกันอยู่ปั๊มกันอยู่ปั๊มกันอยู่ เดี๋ยวล็อกคอล็อกคอครับล็อกคอบักดำล็อกคอถือบักแดงงัด โอ้บักแดงขาบคออยู่ครับขาบคออยู่เอาบักดำดันดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น โอ้ยหนีบคอกันอยู่บาดเนี่ยเอาบักดำดันมาดันบักแดงเอา บักแดงเอาบักแดงขัดขึ้นบักดำมันโอ้ยมันเห็นยังวะเอ้ยมันถือบักแดงงับคออยู่ครับตัวนี้ เอาครับถือรัดคออยู่ครับ บักแดงรัดคออยู่บักแดงรัดคออยู่ รัดคอรัดคอรัดคอบักดำบักดำอยู่ครับตอนนี้บักดำอยู่ครับเอาถือบักดำยกฟาดลงพื้นเลยครับบาดนี่โอ้ย โอ้ยเอาครับบักแดงบ่ยอมครับเอาบักแดงเป็นทนครับบักนี่โอ้ยบักแดงนี่เป็น มวยแบบว่าถ้ามวยกับมวยแบบว่า ทึกครับทึกครับนี่ทึกแห้งโอ้ดันนะครับบักแดงดันแล้วดันแล้วดำถอยบักแดงดันเข้าไปดันเข้าไป แดงดันแดงดัน ไอ้ดำไม่ยอมไอ้ดันดันขึ้นมาไอ้แดงไม่ยอมครับไม่ยอมเอาไอ้ดำลงมาล่างแล้วดำลงมาล่างแล้วไอ้ดำลงมาล่างแล้วเอา ดำลงมาล่างเรียบร้อยเอาตอนนี้ผัดกันนะครับตอนนี้ไอ้แดงอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเอาโดนไอ้แดงยกครับ เอาแล้วเอาแล้ว
โดนคีบแล้วครับ
บักแดงยกครับบักแดงยกครับเฮ้ย เห็นว่าหน่อยกว่าครับหน่อยกว่าแต่ยกได้ครับมันสิจับทุ่มได้เนี่ยบักนี่จับทุ่มดัน จับทุ่มอีหลีเอ้าหมอนี่บ่ยอมเว้ยหมอนี่บ่ยอมเว้ยเอาบักแดงก็บ่ยอมบาดเนี่ยเอา ถือบักดำยกอีกเอาบักแดงบ่ยอมมึงยกกูบ่มึงยกกูบ่ฮะมึงยกกูบ่ฮะฮะมานี่มานี่มานี่กูยกโซ่อ้าวเอามา เอาเนี่ยเอาบักแดงบักแดงครับโอ้ตอนนี้คนไล่ครับเสียงคนไล่ ครับเอาบักแดงอยู่ข้างล่างเว้ย เอาไล่ขึ้นไล่ขึ้นบักแดงมันบ่ยอมเด้บักแดงมันเป็น มวยที่ว่าแข็งครับบักนี่มวยถึกครับเอาฟาดบักดำลงฟาดบักดำลง เอาบักดำขึ้นมา บักแดง เอ้า ถืกงับแล้ว มึงว่าเป็นไหนล่ะ อยู่บ่ เอ้า ถืกหมัดบักแดงไป เอ้า ถืกบักแดง ยกดัน แดงดัน แดงดันไป อ้าว หันหัวหนีครับ ยกนี้หันหัวหนีเรียบร้อยครับ ยกนี้บักแดงได้นะครับเด้อ เอาอีกครับ เอาอีก ยกสอง ยกสอง ยกสองครับ มาแล้ว มาแล้ว เอา บักแดงปั้มก่อนเลย
เดี๋ยว
บักแดงปั้มก่อนเลย
เดี๋ยวสาบสาบไม้อยู่ได้
อ้าว บักแดงว่า ห้วย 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 บักห่านี่มึงสู้กูบ่ มา มึงมา ห้วย บักดำว่า ห้วย มึงก็มาแม่ มาแม่ ห้วย บักไล่ก็ไล่คักแท้ เจ้าของนั่น ห้วย มาแม่ มาแม่ หนวกหู มา มึงเข้ามาโลด เอา บักดำ เอา เอา บักดำถอยครับพี่น้อง เอา เรียบร้อยครับ บักแดงชนะครับ นี่ครับ บักแดงครับ โอ้ย
แดงชนะครับ
เจ้าของเพิ่นมักคัก นี่ นี่ โอ้ย พญาชา โอ้ย เพิ่นมัก